เอามือหยิบน้ำแข็งก้อนกันมาแบบนี้นี่เขาจะแช่อะไรเนี่ยโอ้โห เจาะนมกล่องใหญ่บีบพรวดกันแบบนี้เลยนะแล้วก็จัดการเทน้ำแดงลงไปครึ่งกระบวยนะเพื่อนเสื้อขาวนี่ก็ส่งแตงโมให้นะแตงโมสีไม่ค่อยแดงนะเดี๋ยวค่อยพึ่งน้ำแดงที่เราเพิ่งเทกันไปนี่ เม็ดเมดอะไรนี่ก็ไม่ต้องสนใจไม่ต้องเขี่ยออกนะก็จัดการผสมคลุกเคล้าคลุกเคล้านี่เพื่อนเอาแตงโมมาอีกอันแล้วไม่ต้องลงไม่ต้องล้างกันเลยนะลูกนี้แดงกว่าลูกเมื่อกี้นิดหน่อยนะแล้วก็จัดการสับๆเม็ดอะไรก็ไม่ต้องสนใจเพราะเราปาดยันเปลือกขาวอยู่แล้วนะปาดยันเปลือกแล้วบอกเธอว่าเลือกไม่ได้นะโอ้โหนี่ตักน้ำเชื่อมกันใส่ด้วยนะแล้วก็นี่เลยใส่นมโอ้โหเมื่อกี้ก็เสียวนิ้วกันเลยนะ ใส่นมสองกล่องน้ำแดงอีกครึ่งกระบวยนะนี่โอ้โห รอบนี้เราใช้แตงโมกันหลายลูกนะไอ้ข้างๆนี่ก็แหม่เป็นไนโตรเจนเหลวนะโอ้โหนี่ก็แบบว่า prop เต็มที่อุปกรณ์มากันเต็มหั่นกันโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าปาดกันชึบฟับฟึบฟับไม่ต้องใช้เขียงไม่ต้องง้ออะไรทั้งสิ้นนะร้านนี้คลุกเคล้าคลุกเคล้านะครับผมนี่ก็ได้น้ำแดงแตงโมแล้วก็จัดการเอาตัวไนโตรเจนเหลวใส่แก้วข้างล่างนี่เป็นเครื่องดื่มที่อร่อยแถมยังถ่ายรูปลงโซเชียลได้อย่างกิ๊บเก๋ไม่อายใครนี่ช่อง Review EV-Thing เห็นแบบนี้บอกได้คำเดียวว่าน่ากินมากพี่